สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ IC Talk นะครับพอดแคสต์เพื่อการลงทุนสำหรับทุกท่านนะครับ โดย EP นี้จะอยู่กับผมปรัชญาทิพย์มาบุตร เจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาการลงทุนจากทีม Chief Investment Office ธนาคารไทยพาณิชย์ครับ สำหรับ EP นี้จะเป็น EP ที่ 4 นะครับ จะขอใช้ชื่อว่าโค้งสุดท้ายกับกองทุนลดหย่อนภาษี จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกเหนือไปจากเรื่องของการลงทุนประหยัดภาษี เพราะเหลือเวลาเพียงไม่ถึง 1 เดือนสำหรับผู้ลงทุนที่จะเลือกซื้อกองประหยัดภาษีโดยใน EP นี้นะครับเราจะมีการทบทวนถึงกองทุนประหยัดภาษีแบบต่างๆนะครับที่ผู้ลงทุนสามารถที่จะเลือกซื้อได้ รวมถึงกองประหยัดภาษีแบบใหม่ไทย ESG นะครับที่เพิ่งได้รับอนุมัติจากกระทรวงการคลัง รูปแบบการลงทุนเงื่อนไขการลงทุนเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาคุยกันครับ กองทุนประหยัดภาษีต่างๆที่มีในปัจจุบันนะครับมีด้วยกันถึง3กอง SSF RMF แล้วก็กองใหม่ไทย ESG นะครับต้องบอกว่าถึงแม้จะมีเรื่องของการประหยัดภาษีได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งกองทุนมีความแตกต่างกันครับโดย RMF นะครับจะเน้นการออมนะครับเพื่อการเกษียณอายุนะครับก็จะมีเรื่องของเงื่อนไขของการขายคืนได้เมื่ออายุ 55 นะครับ SSF ส่งเสริมให้มีการออมในระยะเวลาการลงทุนเป็นระยะเวลา 10 ปีนะครับส่วนไทย ESG นะครับจะเน้นในเรื่องของการสนับสนุนบริษัทในประเทศนะครับที่มีการดำเนินงานตามหลักของตัว ESG นะครับเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับตัวธุรกิจสังคมนักลงทุนแล้วก็ประเทศชาตินะครับ อันนั้นเพื่อเราทราบวัตถุประสงค์ในแต่ละกองแล้วนะครับเราก็จะสามารถเลือกลงทุนได้ตรงกับความต้องการของเรามากขึ้นนะครับ จากนโยบายของกองทุนประหยัดภาษีนะครับก็จะทำให้ขอบเขตในการลงทุนนะครับของแต่ละกองมีความแตกต่างกันนะครับโดย RMF แล้วก็ตัว SSF นะครับที่มุ่งเน้นหลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของการออมนะครับแล้วก็รวมถึงการเกษียณอายุเนี่ยนะครับก็จะทำให้ขอบเขตของการลงทุนเนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะกว้างกว่านะครับสามารถลงทุนได้ในหุ้นไทยหุ้นโลกแล้วก็ตัวตราสารหนี้นะครับในขณะที่ไทย ESG นะครับที่เน้นในเรื่องของการส่งเสริมบริษัทที่มี ESG ภายในประเทศนะครับก็จะทำให้ Universe ของการลงทุนนะครับเน้นเรื่องของการลงทุนในประเทศอย่างเดียวนะครับแล้วก็ เงื่อนไขนะครับในการซื้อนะครับสำหรับตัว RMF SSF นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสิทธิ์เดิมนะครับที่สามารถใช้ได้นะครับก็คือ 30% ของรายได้พึงประเมินนะครับแต่ว่าจะเป็นสิทธิ์ยอดก้อน 500,000 บาทนะครับที่อาจจะต้องไปหักจากตัวกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับหรือกองทุนเพื่อการเกษียณอายุแบบอื่นๆประกันแบบบำนาญนะครับโดยสิทธิ์พวกนี้รวมกันเนี่ยนะครับ ใช้สิทธิ์ทั้งหมดรวมกันไม่เกิน 500,000 นะครับส่วนไทย ESG นะครับก็จะใช้สิทธิ์ได้นะครับ 30% ของรายได้พึงประเมินเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าไม่เกิน 100,000 บาทนะครับโดยสิทธิ์ 100,000 บาทเนี่ยจะเป็นสิทธิ์ที่ แยกออกมานะครับหรือว่าเป็นส่วนเพิ่มนะครับจากตัว 500,000 บาทเดิมนะครับไม่ได้รวมกับตัวหักออกจากกอง benefit อื่นๆนะครับที่เป็นเรื่องของการประหยัดภาษีนะครับเป็นส่วนเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับส่วนระยะเวลานะครับเรื่องของการถือครองนะครับ RMF นะครับก็จะเป็นระยะเวลา 5 ปีนะครับ แล้วก็ถือครองอย่างน้อย 5 ปีนะครับแล้วก็จะขายคืนได้เมื่อครบอายุ 55 นะครับแล้วก็จะมีเงื่อนไขของการลงทุนต่อเนื่องด้วยนะครับ ส่วน SSF นะครับก็จะเป็นระยะเวลาการลงทุน 10 ปีนะครับวันชนวันนะครับส่วนตัว Thai ESG นะครับนับวันชนวันเหมือนกันนะครับแต่ว่าระยะเวลาการลงทุนนะครับก็ จะเป็น 8 ปีนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่ากองทุนประหยัดภาษีนะครับทั้ง 3 แบบเนี่ยนะครับก็จะสามารถมีนโยบายการลงทุนนะครับได้บนทั้งสินทรัพย์ในเรื่องของตัวตราสารทุนตราสารหนี้นะครับแล้วก็รวมถึงตัวสินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลมาให้ดูว่าแล้วกองทุน SSF RMF เนี่ยนะครับจากมูลค่า AUM นะครับกว่า 500,000 ล้านเนี่ยนะครับมีไปลงทุนอะไรบ้างนะครับเราก็จะพบว่าจากตัว SSF นะครับประมาณ 70% นะครับก็จะเป็นการลงทุนในตัวตราสารทุนนะครับแล้วก็ในขณะที่สัดส่วนของการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทอื่นนะครับก็จะมีสัดส่วนที่น้อยลงมานะครับภาพของ RMF เองก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับประมาณ 50% นะครับยังคงเป็นการลงทุนในตราสารทุนนะครับในขณะที่การลงทุนประเภทตราสารหนี้นะครับก็จะมีสัดส่วนที่ลดลงมาเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นก็จะเห็นว่าทั้ง2ประเภทเนี่ยการลงทุนในตราสารทุนนะครับก็ยังคงเป็นที่นิยมนะครับของนักลงทุนนะครับ ครับทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าผลตอบแทนจากตราสารทุนนะครับถึงแม้ว่าจะมีความผันผวนนะครับเราดูจากภาพใน ที่เราโชว์ในสไลด์นะครับในชาร์ตทางฝั่งซ้ายนะครับที่จะเป็นตัวผลตอบแทนบนตัว S&P แล้วก็ทั้งตัว Set Index นะครับถึงแม้ว่าจะมีผลตอบแทนติดลบที่อาจจะมากกว่านะครับขณะเดียวกันก็ยังให้ผลตอบแทนนะครับในด้านบวกนะครับที่สูงกว่าเช่นเดียวกันนะครับหมายความว่าความผันผวนก็สูงนะครับในขณะที่เทียบกับตัวตราสารหนี้เนี่ยนะครับอาจจะมีในด้านบวกลบเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแต่ว่าผลตอบแทนโดยรวมนะครับสำหรับระยะเวลาเฉลี่ย 5 ปี 7 ปี แล้วก็ 10 ปีเนี่ยนะครับก็ยังน้อยกว่าตราสารทุนเช่นเดียวกันนะครับ ครับและนี่ก็จะเป็นภาพผลตอบแทนนะครับจากสินทรัพย์ประเภทต่างๆนะครับที่เก็บข้อมูลตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 1 มกราคม 2010 นะครับในช่วงระยะเวลา 1 ปี 3 ปี 5 ปี 7 ปี แล้วก็ 10 ปีนะครับ rolling return นะครับเราก็จะเห็นว่าบนตัวผลตอบแทนบนตัว S&P 500 นะครับก็จะให้ผลตอบแทนสูงสุดนะครับ 14% ต่อปีนะครับแล้วก็ บนตัวเซ็ต 7.6% นะครับก็เป็นผลตอบแทนจากการลงทุนบนตราสารทุนนะครับในขณะที่ฝั่งตราสารหนี้นะครับไทยบอนด์ให้ผลตอบแทน 2.6% นะครับแล้วก็ในกลุ่มของตัว Money Market Fund นะครับก็ให้ 1.7% นะครับ ในขณะที่การลงทุนในตราสารทุนนะครับเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงนะครับจากที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะครับแต่ถามว่าเวลาเราลงทุนในกองทุนประหยัดภาษีเนี่ยเราจะไปลงทุนในตัวตราสารทุนเลยดีไหมนะครับก็ต้องบอกว่า ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นด้วยนะครับโดยที่เราต้องดูในเรื่องของความมั่งคั่งนะครับซึ่งก็จะมีความ เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับเรื่องการยอมรับความเสี่ยงนะครับซึ่งความมั่งคั่งในช่วงระยะเวลาต่างๆก็จะมีความแตกต่างกันนะครับในช่วงของ wealth construction นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่อาจจะยังมี wealth ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่รับความเสี่ยงได้ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าอายุยังค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ในช่วงของ wealth accumulation นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ความมั่งคั่งเนี่ยนะครับมีเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งหมายความว่าก็อาจจะรับความเสี่ยงได้เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับในขณะที่ถ้าเป็นช่วงของ wealth spending นะครับช่วงที่เริ่มที่จะ มีรายได้ลดลงจากการทำงานนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาที่อาจจะรับความเสี่ยงได้น้อยลงนะครับ นอกเหนือไปจากปัจจัยช่วงระยะเวลากับความมั่งคั่งนะครับปัจจัยอื่นที่อาจต้องพิจารณานะครับสำหรับเรื่องของการลงทุนนะครับในตัวกองประหยัดภาษีนะครับก็เรื่องของฐานะการเงินนะครับคนที่มีความมั่งคั่งสูงนะครับก็อาจจะรับความเสี่ยงได้มากกว่านะครับประสบการณ์การทำงานนะครับคนที่ทำงานด้วยตัวเองนะครับมีรายได้ตัวเองนี่ไม่ต้องพึ่งพารายได้จากผู้อื่นนะครับก็อาจจะรับความเสี่ยงได้มากกว่าคนนี้ต้องพึ่งพารายได้จากผู้อื่นแล้วก็ไปลงทุนนะครับประสบการณ์ในการลงทุนนะครับคนที่มีประสบการณ์การลงทุนที่ดีนะครับมีความรู้ความเข้าใจในการลงทุนนะครับก็จะมีแนวโน้มที่จะรับความเสี่ยงได้มากกว่านะครับในขณะที่การรับความเสี่ยงนะครับบนผู้ลงทุนที่อาจจะมีความเข้าใจในการลงทุนที่จำกัดนะครับก็จะรับความเสี่ยงได้น้อยกว่าเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่ผู้ลงทุนได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งกองทุนประหยัดภาษีประเภทต่างๆนะครับเพื่อที่จะได้เลือกซื้อกองทุนประหยัดภาษีได้ตรงกับความต้องการของตนเองนะครับทราบถึงเงื่อนไขในการลงทุนรวมถึงการยอมรับความเสี่ยงของตัวเองได้บ้างแล้วนะครับการเลือกกองทุนประหยัดภาษีก็ยังอาจเป็นเรื่องยากอยู่ดีนะครับเพราะว่ากองประหยัดภาษีในตลาดเนี่ยมีมากถึงกว่า700บริษัทนะครับเฉพาะในส่วนของตัว SSF RMF นะครับ เฉพาะของ SCBAM เนี่ยเราก็มีให้นักลงทุนเนี่ยสามารถเลือกลงทุนได้มากกว่า109กองนะครับที่ให้เลือกลงทุน เราจึงได้คัดเลือกกองทุนที่น่าสนใจสำหรับกองทุนประเภทลดหย่อนภาษีนะครับสำหรับกองทุน SSF เริ่มจากกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำไปจนกองทุนที่มีความเสี่ยงสูงนะครับเริ่มต้นที่กองทุนตราสารหนี้เราแนะนำบนตัวกอง SCB SSF Plus SSF นะครับกองทุนหุ้นไทยแนะนำการลงทุนบนกอง SCB DV ที่เน้นหุ้นไทยในหุ้นกลุ่มปันผล กองทุนหุ้นสหรัฐแนะนำ SCB NDQ SSF นะครับกองทุนหุ้นแห่งอนาคตนะครับแนะนำ SCB EV นะครับบนอุตสาหกรรม EV ที่ยังคงมีแนวโน้มการเติบโตที่ดีนะครับสำหรับกองทุน RMF นะครับในกลุ่มของตัวความเสี่ยงต่ำนะครับกองทุนตราสารหนี้เราแนะนำ SCB RM1 นะครับขยับความเสี่ยงขึ้นมาบนกองทุนหุ้นไทยนะครับแนะนำบนตัว SCB RM Set 50 แล้วก็สำหรับการลงทุนในต่างประเทศนะครับ กลุ่มของตัว RMF เราแนะนำบนตัว SCB RMNDQ นะครับ แล้วก็กองทุนหุ้นแห่งอนาคตในกลุ่มของตัว RMF เราแนะนำบนตัว SCB RM Global Healthcare นะครับ สำหรับกองทุนไทยเพื่อความยั่งยืนนะครับ หรือว่าไทย ESG จากทาง SCBAM นะครับ ก็จะอยู่ในช่วงของการนำเสนอนะครับวันช่วงวันที่ 8 ธันวาคมปี 66 นะครับ ถึงวันที่ 15 ธันวาคมปี 66 นะครับ แล้วก็หลังจาก IPO นะครับ จะสามารถเปิดให้ซื้อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงของวันที่ 18 ธันวาคมนะครับ ก็จะมีมาทั้งหมดด้วยกัน 3 กองนะครับ แล้วก็แต่ละกองนี่ก็จะมีทั้งคลาสของการจ่ายปันผล แล้วก็ไม่จ่ายปันผลนะครับ เอาง่ายๆก็มาทั้งหมด 6 กองให้เลือกลงทุนได้นะครับ ก็เริ่มต้นที่กองแรกนะครับ SCBTM นะครับ ก็จะเน้นลงทุนในตัวหุ้น ESG นะครับ แต่ว่ากองทุน SCBTM เนี่ยนะครับ จะสามารถที่จะมี การลงทุนผสมเนี่ยนะครับได้ตั้งแต่ 0 ถึง 100 นะครับ บนตัวตราสารหนี้นะครับ ก็จะเป็นกองทุนที่มีความยืดหยุ่นนะครับในการปรับน้ำหนักการลงทุนระหว่างตราสารทุนแล้วก็ตราสารหนี้นะครับ ซึ่งกองทุนนี้นะครับจะมีความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ 5 นะครับ ส่วนตัวที่2นะครับจะเป็นตัว SCBTA นะครับตัวกองทุน SCBTA เนี่ยนะครับจะเน้นในเรื่องของกองทุนในตราสารทุนนะครับมีการลงทุนในตัวหุ้น ESG นะครับไม่น้อยกว่า 80% นะครับแต่ว่ากองทุนตัว SCBTA เนี่ยจะเป็นกองทุนที่เน้นในเรื่องของการบริหารแบบ Active นะครับก็ความเสี่ยงระดับ 6 นะครับส่วน SCBTP นะครับกองทุนที่3นะครับเน้นในเรื่องของการลงทุนในตราสารทุนเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าลักษณะของการบริหารเนี่ยจะเป็นแบบ Passive นะครับก็คือ ลงทุนในตราสารทุนบนตัวหุ้น ESG นะครับไม่น้อยกว่า 80% แต่ว่า จะลงทุนตามดัชนีของตัว Set ESG นะครับซึ่งความเสี่ยงของกองทุนก็อยู่ระดับ 6 เช่นเดียวกันนะครับก็เรียกว่ามาค่อนข้างที่จะครบแล้วก็หลากหลายนะครับเพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้ลงทุนนะครับ สำหรับตัว SCBTM นะครับหรือว่ากองทุนเปิดไทยพาณิชย์ ไทยผสมยั่งยืนนะครับ กองนี้ก็จะมีการลงทุนนะครับระหว่างตัวตราสารทุนแล้วก็ตัวตราสารหนี้นะครับมีการลงทุนผสมแบบยืดหยุ่นตั้งแต่0ถึง 100% นะครับโดยที่การปรับน้ำหนักการลงทุนเนี่ยนะฮะระหว่างตัวตราสารทุนแล้วก็ตัวตราสารหนี้เนี่ยก็ทาง Fund Manager ก็จะเป็นผู้ช่วยดูแลให้นะครับขึ้นอยู่กับตัวสถานการณ์การลงทุนนะครับช่วงที่ตลาดดีเนี่ยก็จะมีการลงทุนในตราสารทุนเยอะหน่อยนะครับหรือว่าถ้าตลาดมีความผันผวนมากขึ้นในบางช่วงเนี่ยทาง Fund Manager ก็จะมีการปรับน้ำหนักการลงทุนไปในตราสารหนี้เพิ่มขึ้นนะครับโดยการคัดเลือกนะครับก็สำหรับตัวตราสารทุนนะครับก็จะมีเรื่องของ การคัดเลือกหุ้นนะครับจากทางทีมนักวิเคราะห์เองนะครับ จากข้อมูลหลายแหล่งนะฮะแล้วก็ข้อมูลเชิงลึกของรายบริษัทข้อมูลภาพรวมตลาดแล้วก็กลุ่มธุรกิจผนวกกับการวิเคราะห์เชิงปริมาณแบบ Machine Learning นะครับเพื่อสำหรับการคัดเลือกหุ้นนะครับแล้วก็การคัดเลือกหลักทรัพย์รายตัวเนี่ยนะครับก็ เรียกว่า พิจารณาจากข้อมูลด้านความยั่งยืนของบริษัทนะนี่ก็แน่นอนว่าเป็นหลักอยู่แล้วบนตัวเรื่องของตัว ESG นะครับบวกกับ ข้อมูลเชิงคุณภาพจากปัจจัยพื้นฐานของตัวบริษัทด้วยนะครับสำหรับส่วนตราสารหนี้นะครับก็จะมีการกำหนดอายุเป้าหมายการลงทุนให้เหมาะสมในแต่ละช่วงสถานการณ์นะครับมีการคัดเลือกตราสารหนี้ที่มีมูลค่าที่เหมาะสมนะครับคุณภาพดีแล้วก็มีทางทีมนักวิเคราะห์นะครับที่มีการช่วยคัดกรองในเรื่องของตัว ความน่าเชื่อถือของบริษัทนะครับแล้วก็มีการวิเคราะห์ในเรื่องของตัวงบการเงินของผู้ออกตราสารที่ออกไปนะครับตามเกณฑ์เพื่อการลงทุนอย่างยั่งยืนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ SCBTA นะครับหรือว่าในชื่อภาษาไทยก็คือกองทุนเปิดไทยพาณิชย์หุ้นไทยยั่งยืน Active นะครับ ก็กองทุนนี้นะครับจะเน้นในเรื่องของการบริหารแบบ Active Management นะครับพยายามที่จะสร้างผลตอบแทนนะครับให้ชนะตัวดัชนีนะครับแล้วก็ กองทุนนี้ก็เนื่องจากว่าเป็นกองทุนหุ้นนะครับก็จะลงในสัดส่วนของตัวหุ้น ESG เนี่ย ไม่น้อยกว่า 80% นะครับโดยที่จะเลือกตัวหุ้นเนี่ยนะครับจากการให้น้ำหนักการลงทุนในบริษัทที่รับการคัดเลือกนะครับว่ามีเรื่องความโดดเด่นในเรื่องของการดำเนินธุรกิจนะครับแล้วก็มีมูลค่าที่น่าสนใจนะครับโดยกระบวนการลงทุนเนี่ยนะครับก็จะเริ่มจากเรื่องของกระบวนการการเลือกหุ้นนะฮะเป็นหาโอกาสในการลงทุนนะครับหุ้นตัวไหนน่าสนใจอุตสาหกรรมไหนน่าสนใจบ้างนะครับจากทางทีมนักวิเคราะห์นะครับแล้วก็มาผ่านกระบวนการนะครับเลือกหลักทรัพย์รายตัวนะครับโดยที่จะต้องผ่านในเรื่องของเกณฑ์ ESG นะครับเพื่อที่จะมาสร้างพอร์ตลงทุนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็จะมีเรื่องของการติดตามนะครับแล้วก็ กองทุนนี้ก็จะมีเรื่องของการใช้ตัวตราสารอนุพันธ์นะครับที่มา ช่วยในการบริหารจัดการเรื่องความเสี่ยงด้วยนะครับคือในบางช่วงเนี่ยนะครับที่ตลาดอาจจะต้อง มีการปรับลดความเสี่ยงลงนะเนื่องจากว่าตลาดเป็น ฝั่ง downtrend เนี่ยนะครับก็จะ มีการปรับนะตัวเรื่องของตัวความเสี่ยงให้น้อยลงนะครับด้วยตัวตราสารอนุพันธ์นะครับหรือว่า ช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้นนะก็สามารถที่จะใช้อนุพันธ์เนี่ยนะครับเพื่อที่จะสร้าง ผลตอบแทนนะครับบนตัวกองนะครับให้ได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าการลงทุนมีความเสี่ยงแม้ว่าผู้ลงทุนจะรับข้อมูลเบื้องต้นจากพอดแคสต์นี้แล้วนะครับผู้ลงทุนก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากหนังสือชี้ชวนของกองทุนแต่ละกองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง SCBAM นะครับหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมจากเจ้าหน้าที่ผู้แนะนำการลงทุนของท่าน เจ้าหน้าที่กองทุนประจำสาขาของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเพื่อให้การลงทุนของท่านมีความเสี่ยงที่เหมาะสมกับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ แล้วอย่าลืมไปใช้สิทธิ์สำหรับกองทุนประหยัดภาษีซึ่งสามารถทำได้ทางช่องทางต่างๆของธนาคารสาขาธนาคารไทยพาณิชย์หรือผ่านแอปพลิเคชัน SCB Easy สำหรับปี 2566 กันนะครับ